ประกาศข่าวจากนิตยสารพุทธังสรณัง ครูบาหนุ่มยิ่งยืน บริษัทห้างร้านที่มีพนักงานจำนวนมาก มหาวิทยาลัย โรงเรียน ศูนย์ราชการและเอกชน ชุมชนต่างๆ หรือทุกหน่วยงานที่สนใจรับฟังการบรรยายธรรมะ ในรูปแบบการฝึกสมาธิออกเสียง อนุสติกรรมฐาน สวดมนต์เปิดจิต เทคนิครับบุญบารมีจากคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ล้างจิตล้างใจให้หลุดพ้นจากเวรกรรม ซึ่งเมตตาถ่ายทอดโดย พระอาจารย์ครูบาหนุ่มยิ่งยืน สนใจสอบถามรายละเอียด หรือสั่งจองดีวีดีชุดละ สองร้อย บาท โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม เก้า สี่ สี่ แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ โทรสาร ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด หก ศูนย์ เก้า สี่ วัดบนดอย บ้านห้วยทราย อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์